สวัสดีครับ อยู่กับไอ้ไก่หน้าโง่ นี่วันนี้เราอยู่แม่น้ำโขง วันนี้มีแข่งเรือครับ วันนี้อาจจะพูดน้อยหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจ นะครับ เป็นคนที่แข่งเรืออยู่ ซูมเข้าไป ซูมได้แค่นี้แหละโทรศัพท์กลาง นี่ครับ เดี๋ยวเราตัดไปชมภาพบรรยากาศกันเลย นี่ครับ อยู่ แข่งเรือยาว เนี่ยตลาด งาน คนเยอะเลย นี่ดูเรือ เยอะแยะเลย7เรือยอชต์ ล้อเล่น
เลือกไปป้อนเอาแม่อิ่มผูกอย่าอุ้มมัน
เตรียมตัวช่วงเตรียมตัว ออกตัวแล้วออกตัวแล้วแม่ออกตัวแล้ว
อะไรนะ
หายไปแล้วดู
แข่งกันเลยแม่ไปนะเขาแข่งกันไหม
หายไปแล้วไปแล้ว จ้วงมาแล้วเขาจ้วงมาแล้ว จ้วงกันไปแล้ว เรายังอยู่ตลาดเลยจ้วงโคตรไว เขาจ้วงกันไปถึงไหนกันไม่รู้เนี่ย เขาจ้วงกันไปถึงนู่นละ โคตรไก่
โอ้ยเหลวขนาดเหลือนั่นกันมีถังนะ
ซูม
ถ่ายวิดีโอหรือไง
ครับ นี่วิถีชีวิตริมน้ำแม่น้ำโขงหรือวิถีชีวิต
ย่าไปลุยไปหันน่ะเนาะ เนี่ยเฮ้ยเจ้าเป็นถ่ายเอาเฮาเนี่ยใช้เนี่ยมานั่งหัน เอาตะปูเอา
โอ้
อันนี้นี่
ยัง ดื้อ ดื้อเหลือเกิน
นี่เมบักอย่างว่า บักอย่างว่า
เก็ตแก้วสูเกะ
บางอันนั้น
เก็ต
พับเหลือมันลัก
เต็มที่
ข้ามของ
กินบ่ได้ แต่บอกกันนะกินตำหูแซ่บตำหู เออยังขี้
จะถึงไหม
จะซื้อมันแล้ว
ก็ลูกสาวมึงอะ
เนี่ยกินมาแล้วมันจะขี้ เอามันตอนนึงไง ไม่มาแล้วไรขี้เด้อรถจะไปน้ำรถกันละ กูเห็นนั่นแหละมึงเห็นมึงจ้องนั่นแหละแหวกกูว่าเออถ้ากินได้แหวก
<laughs> นี่เรือยาว
มานั่งลงพี่
ไปไหน
แต่จริงๆแล้วคนไทยก็ บ่าวลาวทั้งสองลำ
ดูถ่ายวิดีโอดูนู่นดูเขากำลังแข่งกัน นู่นดูสุดฝั่งลาวเลย อยู่กับน้อง
ขอบคุณพี่น้อง ทั้งสองลำโอ้โห
สาวลาวสาวลาว
ด้วยความรักแท้ด้วยใจ
สาวลาวสาวลาวสองคน
เอาอย่าลืมกันนะพ่อกัน
ถ่ายมาหลายนาทีแล้ว ตัด ออกอ่ะ ถ่ายดู ถ่ายหน้า ยิ้มยิ้มแย่เซอร์บี้ ยิ้มยิ้ม ดูเรือดูเรือ
อะไรนะ
เรือโดยสารนะครับขอความกรุณานะครับอยู่ห่างๆอย่าเพิ่งวิ่งนะครับขอร้อง
เรืออยู่ห่าง
นี่ว่าเรือแก้วก็เรือ แดง เรือแก้วก็เรือแดง
สวัสดี Socialcam ดิสวัสดี Socialcam ดิ สวัสดี Socialcam
สวัสดีเที่ยวแดง
<laughs> เราชิงชนะเลย ยกมือละ ยกมือยกมือยกมือเชียร์เชียร์สีไหนเชียร์สีไหน เชียร์สีไหนฮะ เชียร์สีไหน
สีแดง
สีไหนไหนแดงไม่มีเลย แดงอยู่ฝั่งนู้นนะ เชียร์สีดำเลย สีอะไร
สีดำ
สีดำวันนั้นพี่เชียร์ฝั่งนู้นนะคนละฝั่งกัน เชียร์กันคนละฝั่งกันเนาะ
จากจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองนครพนมทั้งสองลำ ครับผม ในฐานะทำหน้าที่แทนประธานขออวยพรให้พี่น้อง ทั้งสองลำจงโชคดี การเข้าร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำที่หนึ่ง ฟังให้ดีจะเข้าร่องน้ำผิดนะครับ
ไปแล้ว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 
เดี๋ยวเราเต็มตัวแล้วเขาตั้งตัวแล้ว เขาดูออกฟู่เลยยังไวเลย
ที่สอง เข้าระหว่าง
พากเรือ เดี๋ยวมาดูเสียงคนพากเรือ
การจัดระเบียบเรือ ร่องน้ำที่สอง ที่
เมื่อย
อยู่นิ่งๆนะพี่น้อง
ชิว่าไปแล้วว่าไปแล้ว
เชียร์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 เขาเชียร์คอยเชียร์เขานี่เรือนี้เกี่ยวไหมเรือนี้เกี่ยวไหม <laughs> เรือนี้เกี่ยวเรือนี้ไม่เกี่ยวเขาโดยสารเขาไม่ได้พายเองเขาแข่งพายใช่ไหมไปแล้วไปแล้วเต็มตัวแล้วเต็มตัวแล้วเต็มตัวแล้ว
พอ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  ตาย เอาละ แต่ว่ามีปัญหา เดี๋ยว พี่น้อง
ดูมันแหลมๆเลยเนาะ แหลมๆมากเลย
50 เซน ย้อนย้อนค่อยๆย้อนเด้อ50 เซน ช้าๆได้ค่อยๆย้อนนะให้มันพอดีมันข้ามแล้ว
ปี๊บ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 
พอพอ
ปี๊บปี๊บ
เป็นตัว
ปี๊บ
หางเขาไม่เท่ากันหัวเขาไม่เท่ากันออกไม่ได้ เอาเปรียบกัน
อย่าลักไก่ ถ้าลักไก่ผมจะเอาขึ้นมาแข่งใหม่
อ๋อ
นิ่งไว้นะครับ
นี่อะไรของเลย
นิ่งไว้นิ่งไว้
วิกัดกินอะไรไหนๆครับอ่ะ ออกแล้วออกแล้วดูออกแล้ว จ้วง จ้วงแล้วดำจ้วงหนีดำจ้วงหนีเห็นไหมเห็นดำจ้วงหนีไหมจ้วงหนีแล้วดำจ้วงหนีแล้ว โอ้ดูดำดำสามัคคีเห็นไหม โอ้หนึ่งช่วงลำ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรือไปแล้วห่างเลยไปแล้วเห็นไหม ไปแล้ว อ๋อ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วบายบายแล้ว ห่างเลยเห็นไหมยังห่างเลยเนาะ อุ้ยกัดกินเลย ถุยออกเลยถุยออกเลย กัดกินอะไรมันแนวกินได้ปะน่ะ ไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเอ๋ยยังมีเวลาอีกประมาณ 5 นาทีครึ่ง
เอา
ถึงเส้นชัย
แย่สายตาแว่ ขอจบรายการพอแค่นี้นะครับ ชอบมากๆกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับ
สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไหนกดด่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวกดปิดกล้อง